ไป นั่น ครับก็กลับสวัสดีนะครับมิตรรักนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้มาเจอกับเยาฟิชชิ่งชาแนลเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็อยู่ที่อ่างเก็บน้ำหนองเบนเหมือนเดิมนะครับผมก็จะมา ตามหาปลาเล็กๆกันนะครับผมกับอาการทุ่นนะครับ ที่กำลัง จะสร้างขึ้นมาใหม่นะครับตัวนี้นะครับผมก็กะว่าจะมา test นะครับ ถ้า อาการดีก็จะทำขายนะครับถ้าอาการไม่ดีก็ไม่ทำขายนะครับผมนะครับ อาการนี้นะครับ <coughs> ทุ่นดอกนี้นะครับมันจะ เหมาะสำหรับงาน balance นะครับผมสำหรับน้ำไหลน้ำมูลนะครับ ผมจะออกแบบมาเพื่อ สายมูลนะครับเข้า มาถามเยอะนะครับผมนะครับ ผมก็จะลอง test ดูนะครับว่าอาการจะเป็นยังไงนะครับก็ฝากติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยกันแล้วกันนะครับผมนะครับทุ่นสายเลียเด้อนะครับผม นะครับกลับบ้านเลียฮีนะครับผม <laughs> นะครับถ้าไม่ได้ปลาก็กลับบ้านเลียฮีนะครับ นะครับวันนี้ผมก็จะใช้เป็นระยะสี่ห้านะครับผม นะครับผมก็จะใช้เป็นระยะสี่ห้าเหมือนเดิม นะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผม ลมพัด ทุ่นจะเป็นยังไงบ้างนะครับ น้ำไหลทุ่นจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็ติดตามกันนะครับผมวันนี้จะได้สักกี่แต้มนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานอ้องานขนเม่นนะครับผมเราก็ทำเหมือนกันเด้อนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับก็ ไปรับชมกันเลยนะครับผมตอนนี้ก็ บ่ายโมงนะครับผมมาถึงหมายก็บ่ายโมงนะครับ ติดภารกิจอยู่นะครับผม เอาช่วงว่างๆดีกว่าครับตกปลาเนาะนะครับผมยังไงไปรับชมกันเลยครับ นะครับ สีมี ป้าเขามาวนบ่อนอนะครับ <laughs> ดนแล้วนะครับไม้นี่นะครับก็ ฝาก พี่ๆนาๆนะครับ ไว้นำเด้อนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่ นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณพี่ๆนาๆนะครับที่เขามาเบิง นะครับผมขอให้โชคหมานร่ำรวยสุขุสุขคนเด้อนะครับผู้ใดมาเบิงคลิปของน้องเย่าเนาะนะครับผม ตกปลา บาบ่อข้อแตกนี่นะครับผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้นำแน่เด้อนะครับ ไป นั่น มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว นะครับผมก็จะเป็น ปลาปลาเก่งนะครับเนาะ นะครับเป็นปลาเก่งนะครับหรือ หรือภาษาไทยที่เขาเรียกว่าปลากระมัง ปลากระมังนะครับผม มันหมานครับมันหมาน สายเลียของเฮาก็ทำงานอยู่ครับผมแก้วแก้วครับ <laughs> โอ้ยว่าจะสิบ่เลียเลยติมื้อนี้ ตามกันต่อครับผม ไปทำงานสายเลีย มาสายเลียมา ไป ไป อืม บ่ติดครับบ่ติด <laughs> โอ้ยเหลื่อมตา <laughs> หิวข้าวแล้วครับ หิวข้าวแล้วนะนะเอ้ย เดิน เดินลูกเดิน เดินครับสายเลียเดิน เดิน โอ้ย หลุดครับหลุด โอ้ย อิหยังวะ <laughs> ปลาหยังน้อเนาะ ไป เดิน สายเลียเดิน เดินทีละ โอ้ย อิหยังวะ โอ้ย บ่ติดเลย มา คือแน่นอนแท้ ไป เดิน อืม โอ้ย ปากกาครับปากกา <laughs> อิหยังวะ ตอกสวยอยู่คือเป็นปากกา ไปนะครับ ตามกันต่อครับผม บรรยากาศก็เริ่มค่ำเข้ามาเรื่อยๆครับ ทีมงานออกหาไสมองเข้ามาแล้วครับผม <laughs> บรรยากาศบ้านเฮานะครับ ยามแลง ไป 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 อืม มาแล้วครับ มาแล้วครับ นี่ครับบักเสือนี่ระวัดบ่ติด <laughs> ปลาเก่งปลาเก่ง เก่งหน่อย ไป ไป เดินสายเลียเดิน ไป ไป นี่ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว มา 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 เดิน เดิน ต่อแห้งๆเลยทีละ เออ อืม มาแล้ว แก้วครับแก้ว ไป โอ้ โอ้ย กำมังอีกแล้วครับ โอ้เหลื่อมตา นะครับผมกะได้เวลากลับแล้วเนาะครับ <laughs> เหลื่อมตาแห้งครับผม นะครับกะถือว่า เอ่อทุ่นนะครับถือว่าผ่านนะครับ ในความคิดผมนะครับสำหรับน้ำมูลนะครับ ผ่านนะครับ หรือว่าน้ำลึกนะครับผมผ่าน นะครับ ก็ฝากไว้นำแน่กันแล้วกันนะครับเด้อนะครับผม สนใจก็ติดต่อทางแฟนเพจเย้าคือเก่าล่ะครับเย้าฟิชชิ่งชาแนลนะครับผม กะก่อนสิซื้อของนะครับผมกะให้เช็คก่อนนะครับผม ว่าเป็นเหย้าแท้หรือเหย้าปลอมนะครับผมนะครับซุมื้อนี้นะครับมี มิจฉาชีพหลายนะครับก็ เป็นห่วงนานานะครับที่ซื้อของออนไลน์นะครับผมนะครับถ้าซื้อผิดนี่ชีวิตเปลี่ยนทันทีนะครับผมเนาะนะครับ กลับไปเบิ่งผลงานกันครับผม กะ ถ่ายได้บ้างบ่ได้บ้างนะครับผมเพราะว่าปลามันกินห่างนะครับบางทีกล้องก็ดับนะครับผมเนาะนะครับ ถ่ายได้บ้างบ่ได้บ้างนะครับ นี่นะครับผม สายเลียของเราเนาะ <laughs> แก้วอยู่ครับ พอได้ทอด นะครับผม นะครับกะพอกันคลิปหน้านะครับ เยาฟิชชิ่งจะพาไปตกปลาอยู่ไสนะครับก็ติดตามเด้อนะครับผมเยาฟิชชิ่งก็สิได้เปลี่ยนนะครับโปรแกรม อ่าก็จะเปลี่ยนมาเป็น อ่าคอนเทนต์ที่แบบว่าหากิน ทั่วๆไปนะครับก็อย่าเพิ่งเบื่อหน่ายกันเด้อนะครับผมก็ฝาก ไว้นำในกันแล้วกันนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับน้องเย้านะครับขอลาไปก่อนเด้อนะครับผมสวัสดีครับ